สวัสดีครับ วันนี้พี่เทวาก็จะพามารีวิวบ้านเดี่ยวรังสิตคลอง 2 รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง บ้านภัสสรบ้านเดี่ยวมีขนาด 56 ตารางวา แล้วก็จะมีพื้นที่ด้านข้างไว้สำหรับใช้สอยตามอัธยาศัยเลย ตรงนี้ถ้าใครชอบปลูกต้นไม้หรือจะปลูกแคคตัสขายนะครับผมก็จะสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเรา เพราะว่าแดดจะส่องเข้ามาแคคตัสก็จะเป็นไม้ที่ชอบแดดนะครับผมแล้วก็วางสวยๆขายได้ด้วยนะครับผมมีความสุขดีนะครับผมกับการขายแคคตัสออนไลน์นะครับผมเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายๆเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเห็นว่ามีหน้าต่างเยอะมากนะครับผมซึ่งจะทำให้ลมพัดเข้าบ้านและระบายอากาศได้อย่างดีเยี่ยม ควบคุมการออกแบบและก่อสร้างด้วยสถาปนิก นะครับผมเราใช้สถาปนิกในการออกแบบและสร้าง แล้วก็รั้วด้านข้างจะมีความโปร่งโล่งสบายเห็นตัวบ้านได้อย่างชัดเจน แล้วก็เราจะพามาดูรอบบ้านกันนะครับผมเราเดินรอบบ้านมาถึงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ซักล้างนะครับผมซึ่งจะติดกับห้องครัว สามารถที่จะซักล้างได้กันอย่างสบายเลยซักผ้าตากผ้าก็ได้นะครับผมเราเดินมารอบบ้านแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถพอจอดรถปุ๊บเราก็เข้ามาในตัวบ้านได้เลยนะครับผมพอเข้ามาในตัวบ้านเสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ห้องครัวนะครับผมจะเป็นห้อง living room แล้วก็ติดกับห้องครัวทันทีเราทำอาหารเสร็จเราก็เอาออกมาที่ living room ได้เลยเสร็จปุ๊บตรงนี้เห็นว่าเคาน์เตอร์ยาวมากนะครับผมวางอาหารวางภาชนะวาง ได้เยอะมากแล้วก็มีก๊อกด้านในแถมมีประตูและหน้าต่างอีก2บานนะครับผมซึ่งระบายอากาศได้ค่อนข้างดี ดังนั้นไม่ต้องกลัวกลิ่นอับได้เลยแถมยังมีเครื่องดูดควันให้ด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้ใครที่ชอบทำอาหารก็จะเป็นสวรรค์ของคนชอบทำอาหารเลยก็ว่าได้นะครับผมวางของวางจานหยิบจับได้สะดวกออกแบบมาได้เป็นอย่างดีพอออกมาจากห้องครัวก็จะมีพื้นที่เล็กๆสำหรับวางต้นไม้เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับตัวบ้าน หรือว่าจะเอามาเป็นพื้นที่ทำงานก็ได้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ living room ซึ่งจะมีหน้าต่างอยู่เยอะมากนะครับผมแล้วก็จะมีประตูถึง3บาน เพิ่มความโปร่งโล่งสบายให้กับตัวบ้านด้วยกันนะครับผม ชั้นล่างก็จะมี1ห้องน้ำนะครับ บันได ราวบันไดและพื้นบ้านชั้นบน เราปูด้วยลามิเนต ทำให้ดูสวยงามเข้ากับตัวบ้านได้เป็นอย่างดีครับผม ชั้นบนก็จะมี3ห้องด้วยกันนะครับผมเรามาดูห้องนอน Master Bedroom กันเลย พอเข้ามาในห้องนี้เราก็จะรู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายเพราะว่ามีประตูกระจกหน้าต่างอยู่หลายบานซึ่งแสงธรรมชาติสามารถสอดส่องเข้ามาในห้องนี้ได้พื้นที่หน้าห้องน้ำเราสามารถที่จะทำเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าหรือว่านำโซฟามาวางไว้ก็ได้ ห้องน้ำเราก็จะติดไฟหลังกระจกสีทองไว้ให้ด้วยนะครับสวยงามเลยทีเดียวและในห้องน้ำนี้ก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้อย่างชัดเจน เช่นเดียวกันกับห้องอื่นๆเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ ระเบียงกันครับผม ตรงระเบียงนี้เรา ทำไม้ระแนงขึ้นมาเพื่อลดความร้อนจากแสงแดด เพื่อที่จะไม่ให้แสงแดดส่องเข้าหาห้องโดยตรง และเราสามารถเดินมาดูสนามหญ้าหน้าบ้านของเราได้ด้วย ถ้าเรามีครอบครัวเราก็จะสามารถเห็นเด็กๆวิ่งเล่นกันอยู่ที่สนามนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะปลูกต้นไม้ก็สามารถทำได้เช่นกันในส่วนนี้ เรามาดูกันอีกห้องหนึ่งเลยดีกว่านะครับ ห้องนี้จะมีขนาดเล็กกว่าห้อง Master Bedroom ซึ่งเราสามารถที่จะทำเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องหรือว่าเราจะทำเป็นห้องทำงาน และห้องนี้ก็ยังมีหน้าต่างที่เรายังสามารถมองไปไกลๆหรือมองไปยังสนามหญ้าของเราได้อีกด้วย ทางด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างอีกหนึ่งบาน เราสามารถที่จะเปิดรับลมเพื่อที่จะระบายอากาศทำให้อากาศภายในห้องของเรานั้นดีอยู่ตลอดเวลา เรามาดูอีกห้องนึงดีกว่า พอเปิดประตูมาทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำที่นี่ก็จะใช้วัสดุแบบเดียวกันทุกห้อง สีขาวดูแล้วโปร่งโล่งเย็นสบาย มาเรามาดูห้องนอนกันดีกว่า อันนี้เราจะทำเป็นห้องนอนหรือจะทำเป็นห้องไลฟ์สดหรือทำเป็นห้องทำงานก็แล้วแต่ลูกค้าซึ่งจะมีหน้าต่างอยู่2บาน ก็สามารถเปิดรับลมระบายอากาศได้เช่นเดียวกัน และนี่ก็เป็นบ้านคุณภาพอีกหลังหนึ่ง ซึ่งเราใช้วิศวกรและทีมสถาปนิกออกแบบและสร้างขึ้นมาสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าชมบ้าน ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ พี่เทวาขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องใหม่เทวา Property ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ